ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับมาตามลาวพัฒนา กับ หลวงพี่แขกกันต่อนะครับผม หลวงพี่แขกกันของวัน วันพุธนะครับผม วันพุธ วันพุธที่ สิบสองนะครับผม ตุลาคม หกห้านะครับผม ลาว พัฒนา นะครับผม ลาวพัฒนา ของวันพุธนะครับผม อ่าวันพุธ ลาวพัฒนา นะครับผม หลวงพี่ หลวงพี่แขกกันนะครับผม นี่ครับพี่ครับผม หลวงพี่แขกมาแล้วครับผมลาวพัฒนา อ่ากันนะครับลาวพัฒนากันมาดูกันนะครับว่า อ่ะมาดูตัวอย่างกันนะครับผมหลวงพี่แขกงวดที่ผ่านมา อ่าหลักฐานย้อนหลังกันนะครับผมทุกคลิปแอดจะ ขึ้นให้ย้อนหลังกันทุกคลิปกันนะครับผม ขึ้นให้ทุกคลิปกันนะครับ ว่า งวดที่ วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมวันจันทร์วันจันทร์ที่สิบที่ผ่านมา ลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกกันนะครับผมให้วิ่งบน ล่างกันสี่กับหกก็เข้าที่หกกันนะครับผม จับคู่ไม่ถูกนะครับผม จับคู่ไม่เข้า นะครับผม ให้วิ่งรูดสี่กับหกเข้าที่หกล่างกันนะครับผม หกล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่า ของวัน อ่าวันที่ วันที่สิบสองนะครับผมคือวันพุธที่สิบสองกันนะครับผม วันพุธที่สิบสองกันเอามาดูกันนะครับผม อ่ะแยกบนแยกล่างกันอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี หลวงพี่แขกกันนะครับผม อ่ะนี่มาดูกันนะครับผม บนเอาตัวใหญ่ๆกันเลยนะครับ อ่ะนี่คือล่าง อ่ะล่างกันนะครับตัวใหญ่ๆกันนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าหลวงพี่แขกให้มาตัวไหนคือลาวพัฒนากันนะครับผม อ่า บนล่างนะครับผม ให้มาจับคู่กันเลยนะครับผม อ่าจับคู่กันสามตัวกันไปเลย หก สี่แปด สี่แปด หกสี่ นี่ครับผม อ่ะถามดูนี่ครับว่า หลวงพี่ให้เน้นที่ตัวไหนเลขสามตัวตัดออกมาจากเลขสามตัวนะครับผม นี่ครับพี่ เน้นสองหางกันนี้นะครับผมอ่ะ สี่แปดหกสี่ นะครับผม อ่ะ ประทานโทษครับผมสี่หกเด้อพี่น้องสี่หกกันนะครับผม อ่ะสี่หกไม่เอานะครับผมค่าออกกันนะครับผม อ่ะเป็นสี่หกเด้อพี่น้อง สี่หกกันนะครับ ประทานโทษกันเด้อพี่น้อง แอดเขียนผิดไป ถ้าไม่ลบไม่ค่าออกหลวงพี่จะว่าเอานะครับผม ให้เลขตัวกลับได้ยังไงเกิดมันออกตัวตรงทำยังไงทีนี้แอดเปลี่ยนให้ไม่ใช่หกสี่นะครับผมสี่หกกันนะครับ สี่หก มาดูกันนะครับว่า ล่างหลวงพี่ให้มาตัวไหนกันนะครับผม ให้มาที่ หกสี่ แปดสี่นะครับผม หกสี่แปดสี่กันนะครับผมให้เน้นทั้งสองตัวนี้แหละครับ ตัวเน้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หลวงพี่ให้เน้นกันนะครับ ถามว่าแอดมีมีวิ่งรูดไหมบ้างไหม อ่าของหลวงพี่แขกมีวิ่งรูดไหม ครับมีครับผม มีอ่า หลวงพี่แขกให้วิ่งรูด บนล่างครับผม วิ่ง วิ่งรูดบน บนล่าง สี่ กับแปดอ่ะมันตัวเล็กเกินไปนะพี่น้องชมนะ สี่กับแปดนะครับผม นี่ครับ สี่กับแปดเด้อพี่น้องวิ่งบนล่างกันนะครับผม วิ่งรูดบนล่างกันให้เน้นที่ตัวไหน ให้เน้นที่สี่ อ่ะนี่ครับผมคือหลวงพี่แขกกันนะครับผม หลวงพี่แขก นะครับ อ่ะวิ่งรูด กันนะครับผม เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ นะครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่าหลวงพี่แขก วันพุธที่สิบสองตุลาคม สองห้าหกห้ากันนะครับผมหลวงพี่แขกบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อ่าบนให้มาเลขสามตัวหก สี่แปด อ่าตัดเล่นสอง สองตัวก็สี่แปดกับสี่หกนะครับพี่น้องเด้อ สี่แปดสี่หกนี่คือเน้นบน อ่าเน้นล่าง ให้มาหกสี่กับแปดสี่สองหางเท่านั้น อ่านะครับผม อ่าวิ่งรูดบนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่างกันนะครับ อ่ะวิ่งรูดบนล่าง อ่ะมองไม่เห็นและ เอฟ ซี มองไม่เห็นครับผม นี่คือบนเด้อพี่น้องนี่คือบนนี่คือล่างนะครับผม นี่คือบนนี่คือล่างกันนะครับ สี่กับแปด เน้นที่สี่เด่นที่สี่นะครับผม อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ อ่ะนะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้ เอาไปวิเคราะห์ พิจารณาดูกันนะครับผมว่า ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านสำหรับพี่น้องผู้ชม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับคือลาวพัฒนา ของหลวงพี่แขกนะครับผมไม่ใช่หลวงพี่ไทย งวดนี้ งวดที่ผ่านมาให้หนึ่ง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ทีนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เข้าแต่เลขวิ่ง นะครับผม วันนี้ไม่ให้มานะครับผมเอาไปแค่ เหมาะๆก็พอเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาเหมาะๆก็พอเปอร์เซ็นต์เกินไปก็ไม่ ดีนะครับผมก็พอเหมาะกันเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ แล้วก็ก่อนจะ เอาไปลงทุนกันนะพี่น้องเนาะ ตัวเลขให้มา วิเคราะห์กันถ้าชอบก็จัดแต่ขัดก็ผ่าน หลวงลาวพัฒนา วันพุธที่ สิบสองตุลาคมสองห้าหกห้า ลาวพัฒนาหลวงพี่แขก มากันแล้วครับผมขอให้ชุกๆคนหมานกันเด้อพี่น้อง อ่าสำบายดี